ตอนนี้ได้เวลาของกล้าลองกล้าลุยนะครับ วันนี้พาขึ้นที่สูงอีกแล้วครับ
ค่ะ
พาไปดูการบูรณะพระธาตุนะครับ ที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงจังหวัดน่านนี่แหละครับ บอกเลยครับว่าสูงเสี่ยงเสียวอีกแล้วหลังจากที่เจอภัยพิบัติเรื่องของแผ่นดินไหวไปบูรณะยังไงติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
ค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Raise Your Ultimate Ambition คุณผู้ชมครับรถที่ดีไม่ใช่แค่พาเราลุยไปได้ทุกที่นะครับ แต่ยังต้องตอบโจทย์ความต้องการของเราได้หลายอย่าง โดยเฉพาะสิ่งอำนวยความสะดวกในรถ อย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือนี่แหละครับ เครื่องเสียงที่รองรับ Apple CarPlay สะดวกสบายรองรับทุกความบันเทิง พร้อมเดินทางได้ยาวๆตลอดทั้งวันเลยครับ มาเดินทางครับ ไป Toyota Hilux Revo รถคู่ใจของผมและทีมงานคันนี้ นอกจากเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Super Power ใหม่ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เช่นเคยนะครับ ยังมาพร้อมกับช่วงล่างใหม่ Super Flex Suspension แกร่งยิ่งขึ้น นุ่มสบายอีกขั้น มั่นใจทุกการทรงตัว พร้อมโช้คอัพปรับจูนใหม่ และแหนบกันสะเทือน ทำให้ผมไปกับรถคันนี้แบบนุ่มสบาย มั่นใจสุดๆครับ Toyota Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยามคันนี้ กล้าพูดได้เลยนะครับว่าตอบโจทย์คนเดินทางสำหรับผมและทีมงานสุดๆครับ พร้อมเดินทางต่อครับ วันนี้กล้าลองกล้าลุยพร้อมกับทีมงาน เราขอพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าวัดเข้าวากันหน่อยนะครับ พาขึ้นเหนือมาที่จังหวัดน่าน บ้านเกิดของผมเองนะครับ ถ้าเอ่ยถึงพระธาตุที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของคนเมืองน่าน มานานหลายร้อยปี มีความสวยงาม ก็ต้องพระธาตุแช่แห้ง ด้วยเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมของสกุลช่างน่าน ที่ว่ากันว่าเป็นโบราณสถานที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของล้านนา รายล้อมด้วยวิหาร อุโบสถ และโบสถ์ที่งดงาม ตามแบบฉบับของภาคเหนือครับ จนที่ผ่านมามีความเชื่อกันว่า ถ้าได้มากราบไหว้สักการะบูชา พระธาตุแช่แห้ง จะทำให้ได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้า รวมไปถึงเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายอีกด้วยนะครับ ชมภาพสวยๆกันไปแล้วยังเหลืออีกจุดที่ผมจะพาไปดูคือที่พระธาตุแช่แห้ง จากภาพของพระธาตุสีทองอร่ามตอนนี้กำลังบูรณะกันอยู่ซึ่งวันนี้ผมจะขอพามาเกาะติดการบูรณะองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งกันครับ การบูรณะครั้งใหญ่นี้เริ่มต้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนผ่านมาได้หลายขั้นตอนแล้วนะครับ ทั้งจากเหตุแผ่นดินไหวตอนปีหกสองทำให้ยอดพระมหาธาตุเสียหายอย่างหนักจนได้รับอนุญาตจากกรมศิลปากรให้ทำการบูรณะโดยใช้งบประมาณของทางวัดครับ
วันนี้เราจะขึ้นไปเกาะติดดูการทำงานของทีมช่างอยู่ตังบนเนาะครับเนาะครับจ้างตังบนนี่อยู่กันกี่คนครับ
อยู่แปดคนครับประมาณแปดคนครับ
แปดคน วันนี้เนี่ยอย่างพ่องอะครับ
ทำงานวันนี้ครับไอ้หน้าตั้งฐานเสียง
ครับ
ด้านล่างขึ้นไปครับ
อืม
ครับวันนี้ทำลงมาเข้าหาตำบลทำลงมาแล้วครับ
ครับนี่คือตะวาฝนตก
ครับตัวผมครับ
ขึ้นมาได้แต่ว่าวันนี้วันนี้แดดออกดีมากเลยอันนี้คือปลอดภัยนะครับเนาะ
ครับ
เกาะ safety อย่างทุกอย่างพร้อมหมดเลยเนาะโอเคอันเดียวป้าผมขึ้นไปดูตั้งบนตัวนะครับ ขออนุญาตครับ แม็กไปแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่ในนี่บ่ฮ้อนเหมือนกันครับ
ถ้ามันบุมีลมครับ
เออมันจะอ้าวน้อยหนึ่ง
เอา เอาเอาหน่อยหนึ่งแต่แดดนี่มาบาง
ครับ
องค์พระธาตุที่ผมกับช่างภาพกำลังค่อยๆเดินขึ้นอยู่นี้จากที่สอบถามทีมช่างอย่างที่สมควรที่พาเราไปดูนี้บอกว่ามีความสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเมตรครึ่งตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างด้านละ ยี่สิบสอง เมตรครึ่งและตั้งแต่ฐานไปจนถึงด้านบนมีนั่งร้านเหล็กเกาะยึดไว้อย่างแน่นหนา
ไหวครับ
แต่ยังไงการปีนป่ายถ่ายทำวันนี้
ยาวเลยยาวเลย
ก็ต้องระวังให้มากนะครับนอกจากจะระวังศีรษะของเราไปกระแทกกับนั่งร้านเหล็กแล้วยังต้องระวังระหว่างที่ช่างทำงานอยู่ด้านบนอีกด้วยอาจมีบางอย่างโดยเฉพาะเศษปูนเศษอิฐตกหล่นลงมาใส่เราได้ครับ
ฮะ
มีแต่เก็บ
ไม่ร้อนมากแต่ว่าวันนี้ไม่มีลมนะครับมันก็เลยจะอ้าวๆหน่อย อันนี้เป็น องค์พระธาตุที่ เนี่ยฮะเขาฉาบปูนเรียบร้อยแล้วเนาะครับก็จะเหลือแต่ปิดทองอย่างเดียว
ใส่แผ่นแผ่นทอง
ใส่แผ่นทอง
ครับแผ่นทองแดง
โอเค
หุ้มแผ่นทองแดง เหลือแต่หุ้มแผ่นทองแดงครับตอนนี้
อืม อยู่ด้านนอก
ยิ่งเดินไต่ระดับความสูงขึ้นไปทางก็จะแคบลงและเดินได้ลำบากพี่สมควรจึงกำชับให้เรายึดเกาะให้ดีเวลาเดินขึ้นไป ซึ่งคนที่ผมห่วงที่สุดก็คือช่างภาพนี่แหละครับ
มือต้องจับด้วยนะแม็ก แม็กจะได้ไม่ต้องพะวงเรื่องถ่ายแล้วก็มือหนึ่งต้องจับ เพราะถ้าเท้าหลุดอ่ะผมจะมีได้มีที่ยึด ลองหัวเด้อ
แคบน้อยมันจะแคบเข้าแคบเข้าครับทางล่างนะ
ครับ ด้านบนเอ่อจากทางเดินที่กว้างๆมันก็จะค่อนข้างที่จะแคบลงเรื่อยๆอ๋อ
ตามองค์พระธาตุ ยอดจะแหลมขึ้น
คือยิ่ง ยิ่งใกล้ด้านบนของยอดองค์พระธาตุเนี่ยนะฮะก็จะยิ่งแคบลงเรื่อยๆฮะทาง เพราะฉะนั้นนี่คือต้องระวังตรงส่วนหัวนี่แหละฮะ
ใช่
ไกลละ อือหือ
พรุ่งนี้มาลุ้นและดูการทำงานกันต่อนี่เป็นครั้งแรกของการที่ขึ้นมาเกาะติดด้านบนสุดได้อยู่ในจุดที่มีเพียงไม่กี่คนจะได้ขึ้นมาถ้าไม่ใช่ทีมช่างและที่สำคัญเขาทำงานกันยังไงห้ามพลาดนะครับ นเรศ ปาทานถ่ายภาพคณาวิทย์แหวนวงภาพมุมสูงแล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุยพรุ่งนี้จะมาบอกบุญทุกท่านด้วยสวัสดีครับ
ดูแล้วหวาดเสียวแทนน่ะ
อ่าบอกเลยครับ ขึ้นไปนี่ต้องเกาะดีๆเลยนะ
แล้วแผ่นที่ยืนมันแค่แบบแคบๆเองอะ
ค่ะ
แล้วไปกับช่างภาพที่บอกว่าหล่อลื่นด้วยโอ้โหลุ้นกันมากเลย
<laughs> ลื่นตลอด
ต้นกล้าแล้วเวลาสูงอย่างเงี้ยเวลาแบบแรงลมเนี่ย
ครับ
ลมมันพัด
โยกครับ
จริงเหรอ
ยังไงก็โยกต่อให้มีนั่งร้านแน่นหนาแต่มันก็โยกครับมันจะไหวไหวไหวที่เรารู้สึกได้พรุ่งนี้จะมาบอกบุญพร้อมกับมาชมภาพแบบหวาดเสียวแบบนี้ต่อนะครับ
เออ แม่เห็นยังเทป
อืม
แม่ยังยังไม่เห็น
นี้ โอ้โห
<laughs> เห็นวันนี้แหละ
เห็นพร้อมกันตอนนี้เนี่ยแหละ
เสียวแทน โอ้เสียวท้องเลยอ่ะอืม
ครับ อืม